ในการต่อเติมนะ ผมเคยถ่ายไปหลายคลิปแล้ว จะต้องเว้นออกจากรั้วมาเนี่ยห้าสิบเซนวัดตรงไหน ส่วนมากนะครับ เขาจะวัดจากขอบรั้วบนตรงนี้เลย ดึงขึ้นมา ห้าสิบ เซนโดยประมาณนะครับ แล้วก็ทำการก่อผนังได้เลย ในการก่อผนังเนี่ยคุณจะต้องทำการก่อทึบไม่มีช่องเปิดนะ แต่ถ้ามีช่องเปิดแบบที่โครงการทำเนี่ยเขามีหน้าต่างเขามีประตูเปิดนะครับ เขาจะเว้นจากตัวบ้านของเขาเนี่ยมาถึงรั้วเนี่ยก็ สอง เมตรแล้ว แต่ถ้าคุณต่อเติมด้วยนะครับ คุณอาจจะต่อเติมได้ห้องข้างในเนี่ยนะครับ นึกง่ายๆเลยนะ ถ้าเขาเว้นมา สอง เมตร คุณเว้นอีก ห้าสิบ เซน เหลือแค่เมตรห้าสิบ แล้วผนังกินไปอีก สิบ เซน เหลือเมตรสี่สิบ ห้องของคุณจะมีขนาดประมาณเมตรสี่สิบ และถ้าคุณทำเคาน์เตอร์ครัวอีกขนาดประมาณ หกสิบ เซน คุณจะเหลือพื้นที่เดินประมาณแค่ แปดสิบ เซนเองนะครับ ดังนั้นคิดให้ดีก่อนต่อเติมนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่อยากได้ห้องที่มันเล็กจนเกินไปเนี่ย คุณอาจจะต้องไปต่อเติมในส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็นข้างบ้านนะครับ ซ้ายขวาถ้ามีพื้นที่มากกว่าหลังบ้าน ก็สามารถต่อเติมได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหลังบ้านเสมอไปนะครับ